ในครั้งสมัยพุทธกาลมีคนถามพระพุทธองค์ว่า การปฏิบัติธรรมแล้ว ในที่สุดเราจะได้อะไร พระพุทธองค์ตอบว่าไม่ได้อะไรเลย เขาจึงถามต่อไปว่า ถ้าหากเช่นนั้นท่านจะปฏิบัติไปเพื่ออะไร พระพุทธองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วตรัสว่า ตถาคตสามารถบอกเธอถึงสิ่งที่หายไปนั้นคือ ความโกรธที่ได้หายไป ความหม่นหมองวิตกกังวลที่หายไป ความเศร้าท้อแท้ที่หายไป ความกังวลไม่สบายใจที่หายไป ความเห็นแก่ตัว โลภะ โทสะ โมหะ และพิษร้ายทั้งสามก็หายไป อวิชชาคือความไม่รู้ที่ปิดกั้น ปุถุชนทั้งหลายก็ได้สูญสิ้นไป พูดเหมือนง่าย แต่เหตุผลนั้นมันลึกซึ้ง คนทั้งหลายที่มาสู่โลกนี้มีเพียงสองเรื่องคือเกิดกับตาย เรื่องแรกเราทำสำเร็จไปแล้วคือการเกิด ส่วนอีกเรื่องนั้น เราจะทุกข์ร้อนไปทำไม มีวาสนาก็มา ไม่มีวาสนาก็ไป สิ่งใดที่สมควรแก่เหตุก็มาเอง สิ่งใดที่ไม่สมควรแก่เหตุ จะแสวงหาก็ไม่พบ จะอ้อนวอนก็ไม่สำเร็จ มีวาสนาก็ไม่ปฏิเสธ ไร้วาสนาก็ไม่ต้องแสวงหา สิ่งที่เข้ามาหาก็ต้องต้อนรับ สิ่งที่จากไปก็ต้องอาลัย ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่วาสนาให้เป็นไปตามธรรมชาติที่ควรจะเป็น ผู้มีปัญญาทั้งหลายไม่เอาชีวิตไปขึ้นอยู่กับปากและตาของผู้อื่น ให้มองเห็นจิตและใจของตนเอง มีสติรู้จิตไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ดิ้นรนแสวงหาในสิ่งที่หลอกลวงทั้งหลาย ไม่ดิ้นรนแสวงหาใจเป็นอิสระจากกิเลสทั้งปวง จะร้อนและหนาว จะลุกและนั่ง จิตก็มีสติอยู่เสมอ นี่แหละคือการปฏิบัติธรรม เกิดเป็นคนอย่าเป็นคนหลอกลวงไร้สัจจะ ถ้าเป็นคนหลอกลวงจะไม่สามารถเปิดใจต่อผู้อื่นได้ ความทุกข์ที่สุดของมนุษย์คือใจที่ไร้ที่พึ่ง ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ ยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตาม จิตที่ดีงามย่อมไม่มีเรื่องทุกข์ใจ จิตที่ประเสริฐย่อมไม่มีผู้ที่ต้องเครียดแค้นชิงชัง จิตที่เรียบง่ายย่อมไม่มีเรื่องว้าวุ่นใจ เป็นคนดีกายใจซื่อตรง ย่อมหลับเป็นสุข ผู้ประกอบธรรมดี ฟ้าดินย่อมมองเห็น ผีสางเทวดาก็ย่อมสรรเสริญ ความสงบที่แท้จริงไม่ได้มาจากการนั่งนิ่งๆหลายชั่วโมง แต่เกิดจากการมองผู้คนและสิ่งทั้งหลายด้วยใจอันสงบ ได้ยินแม้แต่เสียงดอกไม้บาน นั่งก็เป็นสมาธิ เดินก็เป็นสมาธิ จิตอยู่กับตน อยู่กับปัจจุบันกาล เหตุเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหตุเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหตุเกิดขึ้นแล้วก็ว่างเปล่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเรา ไม่มีใครสามารถเป็นเจ้าของได้ แม้แต่เพียงเกี่ยวข้องแล้วผ่านไปก็เท่านั้น พวกเราทุกคนเป็นเพียงแขก ผู้ผ่านกาลเวลาเท่านั้น ในวันหนึ่งเราก็ต้องบอกลาทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเรา นั้นควรจะทนุถนอม แต่สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ไม่ควรต้องอาลัย สิ่งใดที่ควรได้ก็ให้รับเขาด้วยความยินดี ไม่ใช่ยึดถือ หากวันนี้คุณได้รับชมเนื้อหาสาระธรรมดีๆจากเราแล้ว ขอฝากผู้ชมทุกๆท่าน ได้กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสาระธรรมดีๆที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังในครั้งต่อไป และอย่างน้อยๆที่สุดก็ได้เป็นกำลังใจ แก่ทางวัดและทีมงานเพื่อจะได้จัดทำคลิปวิดีโอ สาระธรรมเพื่อเผยแพร่ในครั้งต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอเจริญพร